ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเลยเจมส์สวัสดีนะครับมาอยู่ในวันพุธที่ 11 เดือน 6 เนาะ ก็วันนี้นะครับมีคลิปลงไปเดี๋ยวผมอะว่าจะมาไลฟ์ก็คือวันนี้แหละนะเพื่อนถ้า 2 ทุ่มนะครับพายุไม่เข้าฝนไม่ตกไฟไม่ดับ เดี๋ยวเราเจอกันนะเพราะว่าช่วงเนี้ยนะครับสภาพอากาศบ้านผมนะยิ่งหนักกว่าเดิมอีกตอนแรกอะพายุเข้าก็บ่อยใช่ไหม ตอนนี้นะครับก็สภาพอากาศเนี่ยมันยิ่งแรงรุนแรงกว่าเดิมมากเมื่อคืนเนี่ยคือแบบผม <laughs> แทบจะบอกว่า นอนไม่ค่อยหลับเลยเพื่อนคือรู้สึกตัวตลอดเวลาฝนมันตกแรงมากนะครับฟ้าก็ร้องแบบบึ้มบ้ามเหมือนแบบ อยู่สมัยแบบสงครามโลกได้เลยต้องใช้คำว่าอย่างนี้ได้เลยเพราะฟ้าบ้านผมเนี่ยมันผ่ามันร้องแรงมากนะครับคือนั่งเล่นคอมอยู่หรือว่านั่งเล่นอะไรอยู่เนี่ยสะดุ้งต้องรีบปิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนาะเพราะว่าหนึ่งอ่ะไฟมันดับด้วยสองผมก็กลัวแบบมันลงเราเตอร์อะไรเงี้ยไม่น่ไม่ นอกจากจะแบบ เสี่ยงชีวิตได้พอต้องมาเสี่ยงแบบซ่อมของอะไรเงี้ยนะครับมันก็ลำบากนะครับก็เลยในเรื่องของโซนเนี่ยมันแย่มากนะครับใครที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ฝนรุนแรงวันนี้ก็ขอให้ปลอดภัยแล้วกันเนาะก็ไม่ไปพื้นที่มันเสี่ยงๆนะครับก็คือพื้นที่โล่งใช่ไหมส่วนใหญ่มันจะน่ากลัวเนาะ นะครับก็วันนี้นะครับหลายคนนะสอบถามกันมาเยอะมากนะครับว่า ภารกิจรุกกี้นะครับผมก็เล่นจนครบอันนั้นเพื่อนเหลือแค่อันนึงก็คือการเปลี่ยนความเป็นเจ้าของใช่ไหมเห็นหลายคนบอกว่ามันบั๊กใช่ไหมครับว่า ทำไมเล่นแล้วมันไม่ได้ของไม่ได้ quest ใช่ไหมครับวันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูกันหมดเลยผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆบั๊กอันไหนกันนะแต่ผมเห็นเพื่อนๆน่าจะบั๊กตรงนี้กันมากที่สุดใช่ไหมครับ ก็อันอื่นผมเล่นมาครบแล้ว ไม่รู้ว่าถ้าเพื่อนๆบั๊กอันอื่นด้วยน่ะบอกกันหน่อยก็ได้นะว่าบั๊กอันไหนนะครับแล้วก็ ถ้าเขียนมาทั้งหมดได้จะดีมากเพราะบางทีเวลาผมเล่นนะผมลืมไงผมเล่นแล้วผมลืมอะไรเงี้ยนะครับอ่ะ สร้างแลนด์มาร์คของฉันในพื้นที่ที่ต้องการบนแผนที่ arena ใช่ไหมครับเริ่มไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการสร้างปกติเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมได้ดูเลยนะครับ รู้สึกว่า quest ไม่น่าจะมีปัญหานะน่าจะยากครับแต่ไอ้ bug ไม่ bug อะผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงตอนนี้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ arena
ก็ตอนนี้ลิ้นเริ่มพันกันครับกินน้ำน้อยมากเลยเพื่อนผมเพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วกินน้ำไปแค่ประมาณครึ่งแก้วเองนะครับมันต้องปกติมันต้องกินน้ำเยอะกว่านี้ สร้างแลนด์มาร์คใน สร้างแลนด์มาร์คของฉันในพื้นที่ arena โอเคเพื่อนสองไปก็ได้นะครับ
2
แล้วก็สร้างไปเลยครับ
ฉันแล้ว
ไม่ติดตัวละครนี้ไม่มีแปลเหรอ
2
<laughs> เพราะว่าตัวละครลูกี้อ่ะมันจะมีแปลแทบทุกตัวเลยครับเพื่อนๆในตัวนะอ่ะเรียบร้อยครับเสร็จละ
นะตาฉันแล้ว
โอเคครับเคสแรกยังไม่เป็นไรนะครับ ผมว่าน่าจะไป
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เคสท้ายกันปะที่แบบว่าบั๊กกันหรือว่าทำไม่เป็นกันหรือว่าสักอย่างหนึ่ง ซึ่งผมอ่านแล้วมันก็ยังมองว่าเฉยๆนะแต่ถ้าไปเล่นเองอ่ะเราจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไงครับ ต่อมาครับอันที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นอะไรอ่ะ ทาสีแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามใช่ไหม ก็ จะต้องมีจี้ทาสีเพื่อนเมื่อกี้มันเอาจี้อะไรผมปะ เดี๋ยวดูดิ เธอนี้ถ้าเป็นตามหลักเกมเนี่ยฝั่งตรงข้ามต้องทอยก่อนแล้วก็สร้างเป็นแลนด์มาร์คนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
แล้วก็ผมต้องไปทาอ่ะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ดูกันว่าเป็นอย่างนั้นจริงไหม
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
มีการนางฟ้าให้อยู่นะครับถือว่าดีนะเพราะว่าไอตัวละครเนี่ยเคที่มันมีพื้นที่นี่ปะพื้นที่เยลลี่ครับ <laughs> ผมเรียกว่าเป็นพื้นที่เยลลี่นะไอพื้นที่แบบ เขาเรียกว่าไงนะพื้นที่ ที่มันเป็น skill อารมณ์แบบ
สอง
จะเรียกว่าไงดี
ตาฉันแล้ว
ลืมละว่าเป็นพื้นที่ชื่อว่าพื้นที่อะไร
สาม
โอเคครับเดี๋ยวเราให้บอทนะครับสร้าง landmark ก่อนแล้วกันเนาะ
สี่
อันนี้น่าจะสร้างแล้วผมคิดว่าโดดไหมโดด โอเคครับอันนี้ครับก็ถ้าเป็น quest เนี่ยให้ฝั่งตรงข้ามสร้าง
แล้ว
landmark ก่อนนะแล้วเราก็เบิ้ล2ไปเลยครับเพื่อนอ่ะกดเบิ้ล2ไป
Double สอง
แล้วก็รองเท้าเราเนี่ยจะมีโอกาส 70% นะครับที่จะป้ายสีเนาะก็ใช้การนางฟ้าไปก่อนครับ
ใช้การป้องกัน
แล้วก็
ไม่นะ
กดทาสีแบบนี้เลยครับเรียบร้อยครับ quest เสร็จนะอันนี้น่าจะไม่มีปัญหากันนะเรื่องของ quest นี้
ยอดนักลงทุน
ส่วนถ้าใครทำไม่ได้นะก็แนะนำให้ รอก่อนเนาะรอให้ฝ่ายตรงข้ามสร้าง landmark ก่อนนะก็คือบอทอะ แต่ถ้าใครแบบว่า 70% ไม่ติดใช่ไหมครับก็วนกลับมาจุดสตาร์ทก่อนมาเอาเงินนะครับแล้วก็ไปตก landmark ใหม่นะไม่งั้นน่ะเพื่อนๆอาจจะล้มละลายได้ครับ ต่อมาครับทาสี landmark ของฝ่ายตรงข้ามนะเปิดใช้ skill ทาสี landmark ของฝ่ายตรงข้าม อันนี้ใช่ไหม ว่าละ อ๋ออันนี้ผมเสร็จละต่อมาเนี่ยทำลายพื้นที่อาคารของฝ่ายตรงข้ามที่ผ่านนะก็คืออันนี้นะครับง่ายๆเหมือนกันนะก็ฝ่ายตรงข้ามสร้างปุ๊บแล้วเราก็ทอยผ่านนะครับแล้วทีเนี้ย เราก็จะทำลายเมืองเนาะประมาณนี้ครับ ผมว่าถ้าจะติดกันอะไอเปลี่ยนความเป็นเจ้าของนั้นเมื่อกี้น่าจะติด
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
quest เมื่อกี้กันป่ะก็คือป้ายสีไหม
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ก็คือตกเลยมั้ยฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ซื้อต่อครับเป็นแบบประมาณนั้นนะอันนี้ใครที่
11
ฟังไม่ทันหรือไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปได้นะครับ อ่ะต่อมาครับก็คือจะเป็นทำลาย อาคารเนาะอันนี้ก็ยังทำลายไม่ได้ครับ เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามสร้างเป็นแลนด์มาร์กนะครับเดี๋ยวรออีกแลนด์หนึ่งรออีก3หลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
10
รอบนี้น่าจะไม่โดดไหมหรือว่าโดดถ้าโดดดีก็ เล่นนานหน่อย
ตาฉันแล้ว
อ่ะไม่โดดครับ12ไปเลย
Double 12
ก็อย่าลืมนะครับมันมีโอกาสอ่อนนะอยู่ที่ 70% นะครับเพื่อนถ้าเคสไหนมันยังไม่ผ่านเนี่ยก็ทำซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ
12
เช่นอย่างนี้ครับเห็นไหมมันทอยผ่านแล้วมันไม่ทำลายครับเพื่อน ก็ ต้องทำใจครับในเรื่องของส่วนนี้ ก็ทอยรีบจบเธอแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวให้ฝั่งตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์กต่อ
3
ไปสร้างเมืองต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำลายเองเนาะ
เสี่ยงดวง
อ่ะบัตรเคลื่อนย้ายครับเขาน่าจะมาจุดสตาร์ทไหมเนี่ยแล้วก็ล้มละลายไหมเนี่ยโอ้ยไปตรงไหนไปตรงนี้ครับเทียบโลกนะ
มาจาก โรบอก
ล้มไหมเนี่ย
ยอด
อ่ะล้มครับถ้าล้มอย่างนี้ก็คือเล่นใหม่ครับเพื่อน
ฉันคือสุ ยอดนักลงทุน
เนี่ยมันจะติดเรื่องของเคสแบบนี้กันนะผมคิดว่าติดตรงที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยล้มละลายก่อนเนาะซึ่งผม สามารถเปลี่ยนตัวละครได้ครับแต่จี้ที่ควรใส่ไปเนี่ย ก็คือจะเป็นจี้ ที่มันทำลายเต๋าเอ้ยไม่ทำลายเต๋าทำลายเมืองก็คือเป็นจี้นี้ครับ อ่ะ ส่วนตัวละครเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้เนาะผมก็ขอเปลี่ยนเป็นตัวละครที่มันเล่นได้ง่ายแล้วกันครับอย่างเอลิเซ่นะ นะครับแล้วก็ไปเลย อันนี้เพื่อนๆสามารถมาเปลี่ยนตัวละครก่อนได้เนาะถ้าเจอตัวละครอย่าง ฝ่ายตรงข้ามจะบางเกินก็คือไม่มีการ์ดนางฟ้าให้นี่แหละเพื่อนผมก็เลยต้องเล่นตัวละครที่มันไม่มี skill ล้มละลายครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ซึ่งถ้าเพื่อนจะหาตัวละครที่ล้มละลายเก่งสุดนะผมว่าน่าจะเป็น
ได้เล่นเป็นคนที่
เมเลียวกับ
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ไอที่ผมเล่นไม่กันก็คือบันวอนนะครับคิดว่าล้มง่ายนะ อ่ะ5ครับอันนี้ก็ทอยผ่านทำลายได้เหมือนกันนะเพราะว่าเป็นเกาะนะครับ เดี๋ยวผมทอยผ่านดูโอกาสออกมาอยู่ที่ 70% เนาะอันนี้นะครับ ไม่ติดนะครับเพื่อนๆนี้ ก็ถ้าไม่ติดเราก็ทอยทิ้งไปครับ
7
แต่ถ้ามันแบบว่า ผมทอยผ่าน20ครั้งแล้วมันไม่ออกจริงๆอ่ะแสดงว่าบั๊กนะ
5
เดี๋ยวผมจะไปที่ เบอร์12แล้วกันเนาะ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ก็ไม่ว่าจะเป็นอาคารหรือเกาะก็สามารถทำลายได้หมดนะครับถ้า skill ติดนะผมจะขออนุญาตทอยไปที่9แล้วกันนะครับแล้วก็จบ turn ไปเลย เพราะว่าเราจะได้อยู่หลังเขานะอ่ะเรียบร้อยครับเพื่อนๆอ่ะทำลายแบบนี้ครับ ก็จะทำลายได้ก็ต่อเมื่อเป็นเกาะกับสร้าง1หลัง2หลัง3หลังที่ไม่ใช่ landmark เนาะอ่ะอันนี้นะครับใครที่ติด quest นี้ก็ ลองไปทำซ้ำได้นะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะผ่านกันนะ อ่ะต่อมาครับสลาย ต่อมาจะเป็นสลายในพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับอ่ะไปดูกัน หรือติด quest นี้กันนะแต่ต้องมาดูนะครับเพราะว่า quest เนี่ยมันอ่านแล้วมันอาจจะงงๆนิดนึงครับ ไปดูกัน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเป็นคนที่
สลายพื้นที่เป็นยังไงนะครับ ตัวละครอย่างของทางด้าน
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ของพิวเนี่ย มันมียิงระเบิดใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิด ฮะเพิ่มความแม่นยำในการคุมเต๋า 80% เลยเหรอ เชี่ยมันแม่นขนาดนี้เลยเหรอเพื่อนๆ
สร้างแลนด์มาร์ค
เพิ่งเห็นนะว่ามัน 80% นะครับอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ทอยทิ้งไปก่อนครับไม่รู้ว่าสลายแบบไหนนะแต่ผมลองดูแล้วกัน
4
อ๋อโอเคนะครับเป็นประมาณนี้เพื่อนๆเดี๋ยวดู
ตาฉันแล้ว
ตัวละครของพิวนะครับจะมีแปลในตัวและอีก
2
skill นึงเนี่ยก็คือจะเป็นเมื่อตก landmark ของชั้นหรือเกาะหรือก่อสร้างในตรงโอกาส 70% ยิงระเบิดสลายนะครับซึ่งจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆพื้นที่สลายจะเป็นพื้นที่แบบนี้
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะไม่ติดครับเพื่อนๆนะอีกรอบนึง
10
ก็ถ้าใครไม่ติดเนี่ยลองทำซ้ำๆดูนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์สลายมันอยู่ที่ 70% นะเนาะก็เหมือนกับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะ
ที่ผมทอยผ่านเมื่อกี้นี้ครับ อ่ะไม่ติดครับเพื่อนๆถ้าไม่ติดเนี่ยก็คือรอครับ รอใหม่ ก็เราต้องแบบว่ามีแลนด์มาร์คอยู่ในแถวเนาะแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามต้องมีแลนด์มาร์คในแถวด้วยนะครับประมาณนี้นะ แต่คลิปนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยแล้วกันนะครับ
ตาฉันแล้ว
ว่าทำไมเพื่อนๆทำเคสได้ผ่านกันนะหรือว่ามันอาจจะ bug หรือว่าอาจจะ
2
ทำตามแล้ว
กรุณาเลือกพื้นที่ที่
ไม่ผ่านหรือว่าไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันเนาะ ส่วนถ้าใครที่แบบว่า
8
เขาเรียกไงนะ
ตาฉันแล้ว
ทำไม่เข้าใจเนี่ยก็ลองย้อนไปดูคลิปได้เนาะ ลองแบบว่าก่อได้ครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เคสนี้จะยากนิดนึงนะครับก็เหมือนกับเคสเมื่อกี้เลยนะครับเปอร์เซ็นต์มัน 70% อ่ะเพื่อน
ตาฉันแล้ว
ก็โอกาสค่อนข้างยากนิดนึงเนาะ 70% ครับเดี๋ยวผมจะลองครับมา
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้ายตาฉันแล้ว
ไม่ติดอีกแล้วนะครับ 70% ยังไงรอบนี้
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
อ่ะแบบนี้ครับเพื่อนๆ ก็ตกจนกว่ามันจะติดแบบนี้ครับผมว่าเพื่อนๆน่าจะติดปัญหาตรงนี้กันแหละผมว่านะเคสอื่นอ่ะไม่รู้ว่าเคสอื่นมันง่ายหรือเปล่าแต่เคสเนี่ยผมว่ามันยากเพราะว่ามัน 70% เพื่อนๆมันก็เลยอาจจะแบบเฮ้ยทำไมสลายพื้นที่เนี่ยมันทำยังไงบางคนอาจจะแบบเข้าใจว่าสลายพื้นที่ก็คือแบบไปซื้อต่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับก็คือจะเป็นการตกแลนด์มาร์คของเราหรือว่าก่อสร้างที่แบบ ที่มันเป็นแลนด์มาร์คใช่ไหมมันจะมีโอกาสสลายที่ 70% ครับก็ถ้าจะเอาให้ชัวร์เนี่ยเพื่อนๆ ไปพื้นที่ที่แบบว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีแลนด์มาร์คอยู่นะครับแล้วเพื่อนๆก็ไปสร้างแลนด์มาร์คของทางด้านพื้นที่เดียวกันพื้นที่แบบในแถวเดียวกันอะแล้วเพื่อนๆก็ทอยไปตกแลนด์มาร์คของตัวละครเราเองนะครับอย่าไปตกแลนด์มาร์คฝั่งตรงข้ามนะถ้าตกแลนด์มาร์คฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นการแบบ ตกนรกมลายนะเพื่อนๆอย่าไปตกนะครับ อ่ะแล้วสุดท้ายครับหลังจาก skill สลายในพื้นที่ของฝั่งตรงข้ามแล้วทำให้เป็นพื้นที่ของฉันครับ ก็ อันนี้นะครับจะ combo กับ การทำ combo มิดที่แล้วเลยเพื่อนๆเราดู นะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เมื่อกี้นี้เราแค่สลายใช่ไหม แล้วก็
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
อันนี้นะครับเพียงแค่ให้เราเนี่ยรอนะครับรอแบบว่า มัน เปลี่ยนสีเป็นของเราเนาะ
9
ก็เหมือนกับการป้ายสีเลยครับอันนี้นะครับจะคล้ายๆกันแต่แค่ป้ายสีเนี่ยมันจะอยู่2 turn ครับแต่อันเนี้ยมันจะอยู่ถาวรนะครับแต่ต้องรอเวลาในการสลายก่อนเนาะอ่ะเพื่อนเพื่อนดูครับฝั่งตรงข้ามสร้างอะไรมาแล้วใช่ไหมครับ
10
ผมก็ทอยไปเลยนะครับพื้นที่เดียวกันนะต้องแบบว่าแบบเป็นแถวเดียวกันเนาะแล้วก็ผมโดดไปแล้วครับ
ตาฉันแล้ว
อ่ะยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับเราต้องตกแลนด์มาร์คก่อนเนาะ ก็
2
ไปครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้ายตาฉันแล้ว
แบบนี้ครับ 70% นะครับโอกาสออกนะครับและสุดท้ายเนี่ยเราสามารถ รอเวลาครับก็คือ
5
ทอยทิ้งไปได้เลยครับในเรื่องของส่วนนี้ นี่ครับเพื่อนๆเห็นเวลามันนับถอยหลังไหม ถ้ามันนับเสร็จปุ๊บ เคสนี้จะเสร็จครับเพราะว่า อ๋อ ไม่เสร็จ อ๋อผมเข้าใจผิดเพื่อนๆเอาใหม่ อันนี้นะครับเพื่อนๆต้องไปตก landmark เองใช่ไหม แต่ถ้าตก landmark เองเราไม่ได้อีกแสดงว่ามัน bug นะครับเดี๋ยวลองดู
11
เพราะเปลี่ยนพื้นที่สลาย ผมว่าน่าจะติดปัญหาตรงนี้กันแหละ
แล้ว
เดี๋ยวลองดูแล้วน่าจะเป็นเคสสุดท้ายกัน เดี๋ยว10ไปก่อนนะครับ ไม่ทำลายเมืองเขาอีกชิบหายละรีบสร้าง land หน่อย
10
โอเค10นะครับหวังว่าเขาจะคงจะกระโดดนะโดดไหม
ตาฉันแล้ว
โอเคยังไม่โดดกันเพื่อนเราก็ทอยทิ้งไปก่อนนะครับ คือต้องให้เขามี land ก่อนเนาะไม่งั้นเราจะทำภารกิจนี้ไม่ผ่านนะครับ
3
รอบนี้ผมว่าน่าจะกระโดดแล้วนะครับยังไง 70% โดดไหม โดดฮะ ผมคิดว่าน่าจะเป็น เราเนี่ย ผมคิดว่าเราน่าจะแบบว่าต้องไปตกพื้นที่ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆถ้าไม่มีอะไรแบบผิดพลาดนะเดี๋ยวผมจะเบิ้ล2ไปก่อนครับ อ่ะเบิ้ล2ครับ โดดครับ
ตาฉันแล้ว
อ่ะ เพื่อนๆเห็นไหมแล้วทีนี้ถ้าเราสร้าง landmark หรือว่าก่อสร้างเนี่ยก็จะมีโอกาส 70% ที่จะ สลายใช่ไหมครับแล้วเพื่อนๆเห็นเมืองตรงนี้ไหมเพื่อนๆให้ทอยเบิ้ล2ตกซ้ำเลยครับหรือว่าถ้าแบบเขาสลายเมืองตรงนี้
ตาฉันแล้ว
อ่ะประมาณนี้ครับเพื่อนหรือว่าจะเป็นตรงเนี้ย เลข5ใช่ไหมเราก็สามารถทอยไปตกซ้ำได้เลยอันนี้งงกันไหมเข้าใจกันไหมครับเพื่อนๆ ก็คือ เราสลายเสร็จเราไปตกพื้นที่ ฝั่งตรงข้ามที่โดนเราสลายครับแล้วทีเนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็นเจ้าของทันทีก็คือกลายเป็นของเราทันทีไม่ต้องแบบว่ารอ turn นะครับก็ประมาณนี้เพื่อนๆอ่ะหวังว่าคงจะ get กันแล้วก็คงจะเข้าใจกันทั้งหมดนะครับถ้าตรงไหนผมพูดอะไรไม่เข้าใจผมขออภัยด้วยเนาะก็ ทุกอย่างเนี่ยผมน่าจะเล่นให้ดูหมดแล้วนะครับก็คือเคลียร์ละส่วนเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดไอรางวัล login พวกแบบ super rookie ทั้งหมดนะครับในคลิปหน้าแล้วกันก็คือจะเป็นวันพฤหัสเนาะ แล้วก็จะเจอกันอีกทีนึงก็คือเป็นวันศุกร์นะครับส่วนวันนี้อย่างที่บอกนะครับถ้าพายุไม่เข้าฝนไม่ตกไฟไม่ดับเนี่ยเดี๋ยวเราเจอกันในไลฟ์2 ทุ่มเป็นต้นไปเนาะส่วนวันนี้นะครับ ก็ก่อนจะไปเนี่ยผมก็ฝากร้านกรอกโค้ดด้วยละกันก็คือเป็น ซีใต้ช็อปนะครับสามารถ search ช่องซีใต้ได้เลยหรือว่าจะ search ที่แฟนเพจได้กรอกโค้ดนะครับตรงนี้เลยอยู่ที่50โค้ด60 บาทนะครับอันนี้ เพื่อนๆสนับสนุนคุณแชมป์ใช่ไหม ช่องซีตายเนี่ยก็เหมือนสนับสนุนของทางด้านช่อง MRHot Gamer ก็คือช่องผมนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับหวังว่าคงจะไขข้อสงสัยทั้งหมดแล้วก็ถ้าใครที่งงเนี่ยซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่ไม่เข้าใจหรือว่าใครที่งงผมพูดเร็วเกินไปก็ย้อนกลับไปดูคลิปแล้วกัน แล้วก็ผมขออภัยด้วยนะครับถ้าคลิปนี้ทำออกมาไม่ดีนะ โอเคไปแล้วครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับผม